รู้สึกผิดหวังในตัวแกมากที่แกโดนไล่ออกเป็นรอบที่5หวังว่าครั้งนี้จะไม่เกิดเรื่องอีกเพราะนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะพาแกเข้าโรงเรียนเข้าใจไหม โอเคดูเหมือนว่าเราจะมาถึงสักที ลงไปได้แล้วไอ้ลูกเฮีย แล้วโอเคนักเรียนวันนี้เรามีนักเรียนใหม่ย้ายเข้ามาเขาเป็น ตัวเฮียอะไรก็ช่างดูแลให้ดีละกัน เอ้ยเด็กใหม่รู้หรือเปล่าว่าแถวนี้ใครใหญ่ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงระวังจะวูบโดยไม่รู้ตัวขอแนะนำว่า อย่าไปใส่ใจกับไอ้แมวมันเลยมันก็กลางอย่างนี้กับเด็กใหม่ตลอดนั่นแหละหวัดดีเว้ยกูชื่อหมาและนี่ก็ไอ้แมวเพื่อนและเบสแสนดีแล้วแกล่ะชื่ออะไรเด็กใหม่ โอ้ยชื่อยาวเกินกูเรียกว่าไอ้ตีนแล้วกันโอเคตีนแล้วทำไมแกถึงย้ายมาที่นี่ล่ะโดนเพื่อนแกล้งหรือไง แกหักคอผอ.แล้วเผาโรงเรียนทิ้งเหรอ ร้ายไม่เบานี่แต่เมื่อแกมาอยู่ที่นี่แล้วแค่นั้นไม่ได้ทำให้แกใหญ่ที่สุดหรอกเพราะฉะนั้นเราจะมาวัดกันว่าแกอยู่ตำแหน่งไหนในห่วงโซ่อาหารในวิชาพละ